กลับมาแล้วค่ะทุกคนแล้ววันนี้นะคะ รายการ NocNoc Choice นะคะ ก็จะมีสินค้าเด็ดๆ ปังๆ ราคาดีๆ มาให้อีกแล้วนะคะ วันนี้จะมีอะไรบ้างคะพี่แพร
วันนี้จะมีอะไรก็ต้องติดตามเอานะคะน้องบูม แต่ว่าบอกเลยว่าเด็ดทุกตัวนะคะ เพราะว่า NocNoc Choice เลือกมาให้ได้ของเด็ดแน่นอนจ้า และคุณผู้ชมนะคะ สามารถติดตามความเคลื่อนไหวโปรโมชั่นเด็ดๆของ NocNoc ของเรานะคะ ได้ทาง Facebook YouTube Twitter TikTok Line และเว็บไซต์ nocnoc.com ค่ะ
ง่ายมาก ส่วนใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันของ NocNoc นะคะ ก็สามารถโหลดได้เลยนะคะที่ App Store นะคะ แล้วก็ Google Play ค่ะ ง่ายมากๆเลย
และนอกจากสินค้านะคะ ยังลดกระหน่ำ Summer Sale ให้ทุกคนนะคะ แค่นั้นยังไม่พอเพราะว่า NocNoc Choice ยังจัดโค้ดมาให้ลดเป็นต่อที่ 2 อีกค่ะ ลดได้สูงสุดถึง 15% ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยทีเดียว
สุดยอดและอย่างที่เคยบอกไปนะคะ ทุกคนว่าเขาจำกัดสิทธิ์ถึงแค่ 100 คนเท่านั้นนะคะ ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้นะคะ จะมีสินค้าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ LG Smart TV UHD 4K นะคะพี่แพร Web OS 55UQ 8000 55 นิ้วนะคะ รุ่น 55UQ 8000 PSC
เครื่องทำน้ำอุ่น Sharp 3,500 วัตต์รุ่น WH34 สีขาวนะคะ
เก้าอี้ MODENA นะคะ รุ่นอัญญา
Roborock S7 Max V Ultra หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะพร้อมแท่นชาร์จอัจฉริยะด้วยจ้า
น่าสนใจ เอาละค่ะพี่แพรวันนี้นะคะ ตัวแรกที่เราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลย LG Smart TV UHD 4K นะคะพี่แพร Web OS 55UQ 8000 55 นิ้วนะคะ รุ่น 55UQ 8000 PSC ค่ะพี่แพร ตัวนี้นะคะก็จะเป็น Real 4K นะคะ ความละเอียดเนี่ย ภาพคมชัดระดับ 4K กันเลยทีเดียวนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะเป็น 3840 คูณ 2160p นะคะ เขาก็จะมี Active HDR ภาพ HDR ทั้งแบบ
ว้าว
HDR 10 Pro และ HLG นะคะพี่แพร
โอ้โหฟังแค่นี้ก็เลิศแล้วอะ
แล้วก็ ยอดใช่เลยค่ะ แล้วก็เขาเป็น LG ThinQ AI นะคะ ใช้งานง่ายรองรับการสั่งงานด้วยเสียงด้วยนะคะพี่แพรแล้วก็จะมี Magic Remote นะคะ ใช้งานได้เสมือนเมาส์ไร้สายกันเลยทีเดียวนะคะ พลังเสียง 20 วัตต์นะคะ ระบบเสียง 2.0 Channel เลยพี่แพร
โอ้โห ฟังแล้วมันจึ้งอะ ขอราคาหน่อยค่ะ
สุดยอด จัดไปค่ะ ราคาปกติเขานะคะพี่แพรตอนนี้นะคะจะอยู่ที่ 9,990 บาทนะคะ แต่วันนี้ใครที่ดูอยู่ฟังให้ดีนะคะ ว่าวันนี้เขาลดเหลือเท่าไหร่
อยากรู้แล้ว
วันนี้เขาลดเหลือ 12,690 บาทพี่แพร
อุ้ย
ปังมาก
ฟังไม่ผิดใช่ไหมน้องบูมพูดไม่ผิดใช่ไหม
ใช่ ไม่ผิดค่ะ แล้วก็ระบบสั่งการต่างๆเนี่ยเขาโหสุดยอดมากๆ แต่ราคาเพียงเท่านี้พลาดไม่ได้เลยนะคะสำหรับทีวีรุ่นนี้นะคะ และอีกหนึ่งอย่างที่พิเศษมากๆ เรามีส่วนลดมาให้ทุกๆคนนะคะ เพียงกรอกโค้ด CONNC4 นะคะ ใส่ไปเลยค่ะทุกคนก็จะได้ส่วนลดอีก 15% นะคะ ไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ ลดสูงสุดถึง 3,000 บาทค่ะพี่แพร
และแอบบอกกันนิดนึงนะคะว่าต้องรีบไปแล้วนะคะทุกคนเพราะว่าเขาให้สิทธิ์เพียงแค่100ท่านแรกเท่านั้นนะคะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง28 กุมภาพันธ์เลยค่ะรีบไปจัดเลยใครที่กำลังมองหาทีวีดีๆราคาโดนๆอยู่ตัวนี้ตอบโจทย์มากฟังเราจึ้งอะ
ใช่ เงินเหลือก็ต้องใช้เลยนะพี่แพรซื้ออีกสักเครื่องเร็วๆเออสโลแกน
ชอบก็จัดจะประหยัดทำไม
โอ้โหเนี่ยพี่แพรเมื่อเช้าออกมาจากบ้านเนี่ยก็คืออาบน้ำหนาวมากเลยเนี่ย
อุ๊ยน้องบูมนี่ครบปีแล้วเหรอคะน้องบูมอาบน้ำทีหนึ่ง
แปลกนะคะพี่แพรไม่ใช่แล้วค่ะนี่หนูหนาวเฉย
ล้อเล่นค่ะพี่รู้ว่าน้องบูมอาบน้ำทุกวันเช้าเย็นนะคะแล้วช่วงนี้อากาศเย็นนี่น้องบูมต้องจัดตัวนี้เลยนี่
ๆไหนคะพี่แพร
เครื่องทำน้ำอุ่น Sharp 3,500 วัตต์รุ่น WH34 สีขาวนะคะตัวนี้นะคะบอกเลยว่ากำลังไฟ 3,500 วัตต์เป็นหม้อต้มทองแดงด้วยนะคะแล้วก็นี่ดูจะบอกเลยว่าระบบรักษาความปลอดภัยเขาแน่นหนามากเพราะว่าเขาเป็นระบบนิรภัย
อืม
ELV ตัดกระแสไฟภายใน 0.1 วิเมื่อเกิดไฟรั่วนะคะแล้วก็ตัดการทำงานของเครื่องทันทีเมื่อไม่มีน้ำไหลจะบอกเลยว่าตัวนี้เป็นฉลากประหยัดไฟเบอร์
อืม
5 ด้วยและที่สำคัญนะคะเขารับประกันหม้อต้มถึง 5 ปีเลยน้องบูมเนี่ยที่ศูนย์
สุดยอด
บริการกรุงไทยการไฟฟ้าทั่วประเทศด้วยนะคะ
อืม ปลอดภัยมากๆเลยพี่แพร
ปลอดภัยมากพี่จะบอกเลยว่าการเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยการรักษาความปลอดภัยเนี่ยก็เป็นสิ่งแรกที่เราควรระวังเลยด้วยและจะบอกให้ว่าเขามาพร้อมระบบความปลอดภัยขนาดนี้นะคะแต่วันนี้เราจัดราคามาให้เบาๆค่ะเขาลดราคาให้จาก
อืม
2,990 บาทนะคะเหลือเพียง 1,899 บาทเท่านั้นน้องบูม
เย็นนี้จะซื้อเลยพี่แพรจะได้อาบน้ำแบบ
ไม่ต้องเย็นนี้เลยซื้อตอนนี้จะบอกให้
ไม่หนาวละ โอเคเล
ซื้อตอนนี้ไม่ต้องทนหนาวแล้วจะไปทนทำไมนะคะเพราะว่าวันนี้นะคะเขาลดแล้วเราก็ยังลดให้อีกค่ะ
ย อุ้ย
NocNoc' Choice แจกโค้ดส่วนลดนะคะเพียงแค่ทุกท่านกด CONNC4 CONNC4 นะคะก็จะได้ลดต่อที่2แล้วค่ะลดเพิ่มขึ้นอีก
เรียบร้อย
15% ไม่มีขั้นต่ำ
อืม
ลดสูงสุดถึง 3,000 บาทเลยน้องบูมไหนดูซิได้ไหม
และอย่างที่บอกนี่เรียบร้อยค่ะพี่แพรและอย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าเขาจำกัดสิทธิ์แค่100คนเท่านั้นนะคะใช้ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่28กุมภาพันธ์เลยค่ะจัดเลยค่ะเรียบร้อยค่ะพี่แพร
จึงมาไม่ต้องทนหนาวและไม่ต้องบ่นให้พี่ฟังและ
หลักฐาน ใช่ แน่นอน แล้ววันนี้นะคะทุกคนเราก็มีเก้าอี้มานำเสนออีกเช่นเคยแล้วนะคะ แล้ววันนี้จะเป็นเก้าอี้รุ่นไหนไปดูกันเลยค่ะ เก้าอี้ MODENA นะคะ ซึ่งเป็นรุ่นอัญญามานำเสนอทุกคนนะคะเผื่อใครว่าสนใจนะคะ ก็สามารถกดซื้อได้เลย เก้าอี้รุ่นนี้นะคะเขาก็จะมีพนักพิงทำจากผ้าเมชนะคะ คุณภาพสูงมากๆนะคะ นั่งแล้วไม่ร้อนด้วยนะคะ มี adjustable lumbar support นะคะ รับหลังส่วนล่างนะคะ มีที่วางแขนปรับขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็เลื่อนหน้าหลังได้ด้วยนะคะ แล้วก็เบาะโฟมแน่นพิเศษขึ้นรูปชิ้นเดียวนะคะ ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่ก้นกบค่ะพี่แพร
อื้อฮือ
นะคะแล้วก็เอนได้ถึง 135 องศานะคะ และล็อกการเอนได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ขาของเขาเนี่ยจะเป็นขาอลูมิเนียม แข็งแรงทนทาน ล้อ PU นะคะ กันรอยขีดข่วน แข็งแรงทนทาน แล้วก็มีขนาดที่ใหญ่ด้วยนะคะพี่แพร เป็นไงคะ
โอ้โฮคุณสมบัติคือฟังแล้วมันแบบจึ้งใจมากน้องบูม
สำหรับใครที่เป็น FC เก้าอี้นะคะ ก็วันนี้เรามาฟังกันเลยดีกว่านะคะว่าราคาเท่าไหร่ ปกตินะคะ ราคาอยู่ที่ 8,990 บาท เราลดให้เลยนะคะ เหลือ 4,990 บาท เราฟังอีกแล้วนะ
โอ้โฮลดกันไปเกือบครึ่งเลย
ใช่ สำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ซื้อนะคะ ก็สามารถใส่โค้ดได้เลยนะคะ CONNC4 ใส่ไปแล้วนะคะ ก็จะได้ลดอีก 15% นะคะ ไม่มีขั้นต่ำเลย ลดสูงสุดถึง 3,000 บาทกันเลยค่ะ
อื้อฮือฟังแล้วมันเลิศมันต้องรีบไปจัด่นะคะใครที่สนใจอยู่รอช้าไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าสิทธิ์โค้ดส่วนลดเนี่ยเขาลดได้เพียงแค่100สิทธิ์ท่านแรกเท่านั้นนะคะใครสนใจต้องรีบเลยใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง28กุมภาพันธ์เลยค่ะ
ใช ปังมาก
NocNoc' Choice เขาเข้าใจเนาะเพราะว่าเขารู้ว่า
ใช่
FC เก้าอี้เราเยอะเออมีหลายรุ่นให้เลือกพี่บอกแล้วมีเป็นร้อย
ใช่ ซื้อกันเอง
น้องบูมเป็นอะไรไหนบอกพี่สีเป็นอะไรจ๊ะ
โอ้ยเนี่ยเบื่อมากเลยพี่แพรทะเลาะกับคนที่บ้านเนี่ย
คนที่บ้านใคร
เครื่องดูดฝุ่น
โอ้โหจะไปทะเลาะกับมันทำไมล่ะเครื่องดูดฝุ่นทำไมมันเป็นอะไรบอกพี่สิ
เอา ก็มันเนี่ยหนูจะให้มันไปดูดฝั่งนู้นมันไม่มามันไปฝั่งนู้นเนี่ยเบื่อ
โอ้ยถ้ามันไม่ฟังมากนะโยนมันทิ้งไปเลยค่ะเพราะว่าพี่มินนี่ Roborock S7 Max V Ultra หุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะพร้อมแท่นชาร์จอัจฉริยะด้วยจ้า
โอ้ อืม น่าสนใจ
เครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะคะทำงานได้อย่างสุดอัจฉริยะเพราะว่าเขามีระบบนำทางใหม่ล่าสุดและหลบหลีกวัตถุได้อย่างแม่นยำด้วยเทคโนโลยี Reactive AI 2.0 นะคะดูดฝุ่นได้อย่างสะอาดหมดจดด้วยแรงดูดทรงพลัง 5,100 PA Hyperforce Stormer เลยถูพื้นก็ถูอย่างสะอาดล้ำลึกอีก
อืม
ด้วยเทคโนโลยี Sonic Mopping ขจัดคราบบนพื้นด้วยการขัดถูกว่า 3,000 ครั้งต่อนาที และที่สำคัญนะคะ กวาดก็ได้ ดูดฝุ่นก็ได้ ถูพื้นก็ได้ ทุกอย่างมีประสิทธิภาพหมดสะดวกสบายง่ายดายครบจบในเครื่องเดียว แล้วเขาก็มีระบบยกม็อบถูพื้นขึ้นลงอัตโนมัติได้ด้วยนะคะ ด้วย Auto Lifting สุดล้ำด้วยวิดีโอคอลผ่าน S7 Max V ทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืน แล้วก็แม้ในที่มืดน้องเขาก็ดูด ถูไปถูไปดูดไปดูดมานะคะ ไม่มีตกบันได ไม่มีชนโต๊ะ ไม่มีชนเก้าอี้แน่นอน
สุดยอด
NocNoc Choice จัดมาให้แบบพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ ลดราคาให้จาก 81,900 บาท วันนี้นะคะ เหลือเพียง 41,790 บาทน้องบูม
ถามจริงพี่แพร
ลดไปกว่าครึ่งหนึ่ง
จริง
ลดครึ่งหนึ่งแล้วไม่พอยังมีต่อที่ 2 นะคะ ใครรออยู่ฟังดีๆเลยนะคะ เพียงแค่คุณกดโค้ด CONNC4 นะคะ คุณจะได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 15%ไม่มีขั้นต่ำด้วยนะคะ ลดสูงสุดอีก 3,000 บาทเลยน้องบูมเป็นไง
และอย่าลืมนะคะว่ามันมีสิทธิ์ถึงแค่100คนเท่านั้นนะคะทุกคน แล้วก็สามารถใช้โค้ดได้ตั้งแต่วันนี้แล้วก็จนถึง 28 กุมภาพันธ์เลยค่ะ
ต้องรีบไปจัดแล้วไหม
จัดแล้วค่ะเรียบร้อยใส่ในตะกร้ากดใส่โค้ดเรียบร้อยแล้ว
เครื่องเก่ามันไม่ดีก็โยนทิ้งมันไป
ทิ้งไปให้หมดแล้วก็คนที่อยู่ในบ้านก็ทิ้งไปให้หมดไม่ยอมช่วยทำงานบ้าน
ทิ้งมันไป
เป็นยังไงกันบ้างคะกับรายการ NocNoc Choice ในวันนี้นะคะ เราเลือกสินค้าราคาดีๆ ปังๆ แล้วก็โค้ดส่วนลดพิเศษมาให้เยอะแยะอีกมากมายเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากติดตามนะคะ ก็สามารถดูได้ทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ
ส่วนใครนะคะที่อยากติดตามโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ อย่าลืมติดตาม NocNoc Choice ของเรานะคะ ได้ทั้ง Facebook YouTube Instagram TikTok Twitter Line และก็เว็บไซต์ nocnoc.com นะคะ
ค่ะแล้วส่วนใครที่ยังไม่มีแอปพลิเคชันของ NocNoc นะคะ ก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะใน App Store นะคะแล้วก็ Google Play ค่ะ ง่ายมากๆเลย
วันนี้นะคะเราสองคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะว่า NocNoc เพื่อบ้านในทุกจังหวะชีวิต
แรงบันดาลจริงให้บ้านคุณสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
NocNoc.